แกะกล่อง Inverter 12 โวลต์หม้อแปลงเทอรอยด์ขนาด 1,200 วัตต์ครับ Felix City Solar สายต่อแบตเตอรี่ครับ คู่มือการใช้งาน ด้านหน้าตัวเครื่องนะครับ หน้าจอปุ่มตั้งค่าเปิดปิด ด้านล่างตัวเครื่องครับนะครับ จุดต่อแบตเตอรี่นะครับ ลบฝั่งนี้บวกฝั่งนี้นะครับ จุดต่อออกไปใช้งานสาย ground LN เป็น terminal แบบนี้ จุดต่อไฟสำรองจากการไฟฟ้าในตอนที่แบตเตอรี่หมด ก็เอาการไฟฟ้ามาบายพาสต่อเข้าตรงนี้ครับ ground LN เหมือนกัน พัดลมระบายอากาศนะครับ ด้านข้างนะครับ รูระบายอากาศแบบนี้นะครับ ด้านบนไม่มีอะไรนะครับ ฝั่งขวาเหมือนกันนะครับ 1,500 VA หรือ 1,200 วัตต์นะครับ ระบบ 12 โวลต์ จุดต่อแบตเตอรี่มีพลาสติกปิดอยู่นะครับ ป้องกันมือมาโดนนะครับ ตอนเราจะต่อสายเราถอดตรงนี้ออกมาได้นะครับ ถอดเสร็จปิดไว้เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ ป้องกันแบบนี้ จุดต่อสายไฟออกไปใช้ ต่อเสร็จครอบปิดแบบนี้นะครับ ต่อเสร็จก็ครอบปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็หาโฟมมาอุดอีกทีกันแมลงเข้าด้วยนะครับ พัดลมระบายอากาศตรงนี้นะครับ จะให้ดีใส่ตะแกรงกันแมลงกันจิ้งจกเพิ่มเติมนะครับ ด้านในถอดตรงนี้ออกนะครับ แล้วใส่ไปด้านในนะฮะ แล้วเราค่อยติดตั้งใช้งานนะครับ กันจิ้งจกเข้าไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถ้ามันไม่ได้ทำงานตลอดนะครับ แมลงจะเข้าตรงนี้ได้ จิ้งจกเข้าตรงนี้ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ป้องกันเพิ่มเติม ด้านข้างไม่มีปัญหาครับ เพราะรูเล็กแค่นี้นะครับ แมลงไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจิ้งจกเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาเลยนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้มีรหัสนะครับโค้ด error ไว้ให้เลยนะครับ เผื่อว่าเครื่องมีปัญหาถ้ามันโชว์เลขตัวไหนนะครับ เราสามารถดูได้ว่ามันคืออะไร เราก็เอาไปแปลอีกทีนะครับ อันนี้ดีมาก มาดูข้างในตัวเครื่องนะครับ ถ้าเราสั่งไปใช้งานไม่แนะนำให้ถอดนะครับ เพราะว่าจะมีประกันอยู่ตรงนี้ การถอดดูตัวสินค้าประกันจะหมดนะครับ ผมไม่สนใจตรงนี้ ผมจะถอดให้ดูนะครับ ตัวนี้จุดเชื่อมต่อแบตเตอรี่ busbar นะฮะมาตรฐานเลยนะครับขดลวดหม้อแปลงนะครับ แบบนี้เรียกว่าหม้อแปลงเทอรอยด์นะครับ ภาคใช้ไฟนะครับ ความยาว Inverter นะครับอยู่ที่ 32.6 เซนติเมตรนะครับ ความหนาอยู่ที่ 14.5 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ 19.8 เซนติเมตรโดยประมาณ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 9 กิโลกรัมนะครับ สำหรับเอาไปใช้ชุดบ้านสวนขนาดเล็กนะครับโซลาร์เซลล์